สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคมนะครับ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะ กลางสัปดาห์แล้วนะทุกคน <coughs> Time Frame Daily วันนี้เห็นชัดเลยว่าแรงซื้อยังเหลือเยอะนะครับทุกคน แต่ว่าทีเนี้ยเราก็ต้องมองว่าในการวิ่งของราคาวันนี้ไปสุด Extreme หรือยัง ถ้าเป็นมุมมองของ Daily เนี่ย ระยะสุด Extreme หรือว่าสุดระยะ Swing รายวันของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ ก็เมื่อวานก็เล็งอยู่ว่าจะถึงไหมนะคะ ก็ยังไม่ถึงนั่นเองนะคะ ก็มีโอกาสนะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้นะครับ <coughs> ไม่ผ่านแนวรับสำคัญ เดี๋ยวไปดูแนวรับสำคัญใน Time Frame ย่อยดีกว่า อ่า มาดูสี่ชั่วโมง เมื่อวานก็ย่อตัวลงมานิดหน่อย แล้วก็เด้งขึ้นไปใหม่ไงนะ ทำยังแบบ new high เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ เอ่อ วันนี้ตัวของราคาทองคำนะคะ เซตตัว สี่ ชั่วโมงนะคะ กรอบ channel มันอยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ กับ หนึ่งเก้าหกเก้าจุดหกสาม นะ จริงๆแล้ว เอ่อ high เมื่อวานนะครับ อยู่ตรง หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ แต่ว่า high ของวันนี้นี่ขึ้นมาสูงแล้วนะทุกคน แต่ว่ากำลังจะถึงระยะที่แบบว่าไปถึงระยะสวิงรายวันหรือเปล่านั่นเองนะคะ ก็แล้วก็มี เอ่อ ปรับตัวย่อลงมา ณ ปัจจุบันแท่งปัจจุบันเนี่ยเขากำลังลงมา test support นี้นะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์จุดแปดหก นะครับ ตอนนี้ resistance นี้ turn มาเป็น support นั่นเองนะคะ ก็ต้องติดตามดูว่าจะหลุด support นี้หรือเปล่านั่นเองนะครับ หลังจากย่อตัวลงมาแรงซื้อแรงขายของ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ แรงซื้อพักตัวนะคะ แล้วก็แรงขายก็ไม่มี เพราะฉะนั้นก็เหมือนจะกดไม่ลงง่ายๆ แต่ก็มีการเททำกำไรเป็นระยะใน time frame ย่อยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแรงซื้อนะครับ ก็ยังเยอะกว่าแรงขายนะคะ เพราะฉะนั้นราคาอาจจะเป็นทรงเดิมเหมือนเมื่อวานนะคะ ก็คือย่อตัวลงมานิดนึง แล้วพอไม่ผ่านแนวรับสำคัญ แล้วก็เด้งตัวขึ้นไปใหม่เพื่อทำ new high ใหม่ประมาณนี้นะคะ โอเค ไปดู เอช หนึ่ง กรอบราคา เอช หนึ่ง นะคะ ข้างล่างอยู่ระหว่าง หนึ่งเจ็ด ขอโทษค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะคะ ข้างบนอยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดสามสี่ นะ วันนี้ก็กว้างไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว <coughs> เราก็จะเห็นชัดนะคะว่าที่ time frame เอช หนึ่ง เองเนี่ย แท่งราคาพยายามกลับเข้ามาใน Channel สี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง Channel สี่ ชั่วโมงก็อยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ กับ หนึ่งเก้าหกเก้า นั่นเองนะคะ แล้วก็แบบว่าพอปรับตัวลงมาเนี่ย เหมือนมาแบบเด้งเชือก อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญข้างล่างนะครับ คือตรงนี้เลยนะ หนึ่งเก้าเจ็ดห้าจุดสี่หก นะ ว่าถ้าถอยลงมาเนี่ย ราคาจะหลุดหรือเปล่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไปดู time frame ย่อย เอ็ม สิบห้า หน่อย เอ็ม สิบห้า นะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าพยายามที่จะทะลุ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ลงมา test L เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame นี้แล้วก็เด้งกลับเนาะก็ลุ้นนะคะ จบแท่ง สี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าถอยลงมาแล้วไม่หลุด หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ หรือว่าพยายามปีนขึ้นเหนือ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ย ก็มีโอกาสไปให้สุดระยะสวิงรายวันได้นะครับ ซึ่งวันนี้สุดระยะสวิงรายวันของเราก็อยู่ตรงนี้เลย หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจุดหกหนึ่ง นะคะ แต่ถ้าวันนี้ขึ้นได้แรงกว่านี้ทำไมถึงบอกว่าวันนี้อาจจะขึ้นได้แรงกว่านี้ วันนี้มีตัวเลขสำคัญนะครับ ช่วงข่าวตลาดนิวยอร์กนะคะ นั่นก็คือ unemployment claim นะคะ กับตัวเลขยอดขายบ้าน ถ้าไปได้มากกว่าสุดระยะสวิงก็คือที่ประมาณราคา สองพัน นะครับ แล้วถัดขึ้นมาอีกคือ <coughs> คืออะไร สองพันสิบเจ็ด ไม่ใช่พศนะคะ แต่ตัวเลขทองคำนะครับ อันนี้คือด้านบนนะ ทีนี้มาดูข้างล่างนะครับ อย่างที่บอกว่าเรามีจุดวัดใจสำคัญนะครับ ถ้าหลุดเอ่อลง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ได้นะครับ support ถัดมาก็คือกรอบล่างของ สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่ หนึ่งเก้าหกเก้าจุดหกสาม นะครับ แล้วก็วันนี้สุดระยะสวิงด้านล่างนะครับ อยู่ที่บริเวณราคา หนึ่งเก้าห้าแปดจุดสี่ศูนย์ นั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ถัดลงมาคือกรอบล่างของ Time Frame Daily นะ ที่ หนึ่งเก้าสี่ห้า เพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมแล้วนะคะ ก็คือราคาทองคำนั้นยังทรงตัวอยู่ด้านบนนะครับ เป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแรง แม้ว่าสัญญาณ over จะมาแล้ว แต่ว่าถ้าไม่มีปัจจัยอะไรหนุน เอ้ย ไม่มีปัจจัยอะไรกดดันราคาลงมาเนี่ย ก็อาจจะทรงตัวอยู่ด้านบนนะคะ แต่ว่าเวลาทดสอบแนวต้านสำคัญ หรือว่าสุดระยะสวิงรายวันเนี่ย ระมัดระวังการเทขายทำกำไรของนักลงทุนเนาะ โอเคเนาะ วันนี้เห็นภาพ แล้วก็ช่วงข่าวก็รอเทรดข่าวได้นะครับ น่าจะแรงอยู่ทีเดียว สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย